ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขู่ข้างั้นเหรอ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นสัตว์วิญญาณอย่างเจ้า แต่ข้าก็รู้จักเจ้าในฐานะ สัตว์วิญญาณมงคลอยู่บ้าง เจ้ามันเป็นเพียงสายเลือดโบราณที่แปลกประหลาดที่สามารถสืบทอดผ่านสายเลือดของเจ้าได้ รัศมีนั้นส่งผลต่อรัศมีของสวรรค์และโลกในที่แห่งนั้น และความเป็นสิริมงคลทั้งหมดนั้น ก็เป็นเรื่องไร้สาระ โชคดีหรือโชคร้าย ข้าจะเชื่อหรือไม่ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวของข้าทั้งนั้น แท้ที่จริงแล้วพวกเขาก็เห็นเจ้าเป็นแค่สมบัติ เจ้าอย่าคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่นัก สัตว์วิญญาณที่ฝึกฝนมาแสนปีนั้นดีกว่าเจ้ามาก แต่พวกมันก็ปฏิบัติกับเจ้าราวกับว่าเจ้าเป็นสมบัติล้ำค่า มันไม่ใช่จักรพรรดิ สัตว์วิญญาณมงคล มันเป็นชื่อที่ช่างไพเราะยิ่งนัก ไม่ว่าเจ้าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์วิญญาณ เจ้าก็ควรจะรู้จักสำนึกตนบ้าง เจ้านี่เจ้าพูดจาไร้สาระอะไร เสียงของสิงโตสามตาเป็นเสียงแหลมอย่างเห็นได้ชัด เสี่ยวจูเยาะเย้ยพลางกับพูดว่า ข้าพูดไร้สาระอะไร ข้าพูดอย่างสุภาพและดีมากแล้ว ข้าอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า สัตว์วิญญาณพวกนั้นจะทำอะไรได้บ้าง หวีเฮา มานี่ ตกลงครับ หวีเฮารีบเดินไปหา เสี่ยวจูกล่าวว่า เอาหน้าผากของเจ้าแนบกับดวงตาที่สามของสิงโตทองคำสามตามั่นใจได้เลย ข้าจะข่มมันและป้องกันไม่ให้มันขัดขืน ไม่ เจ้ากล้าดียังไง สิงโตทองคำสามตาโกรธจัดร้องคำรามซ้ำแล้วซ้ำเล่าดิ้นรนอย่างสิ้นหวังบาดแผลภายในที่เจ็บปวดนั้นยังทำให้เลือดสีแดงสีทองไหลทะลักออกมาจากมุมปากของมัน หัวหวีเฮาตกตะลึงไปชั่วขณะแล้วพูดว่าท่านอาจารย์นี่คือในขณะนี้แทนเหมิงยิ้มและกล่าวว่าสัตว์มงคลเป็นที่พึ่งพาทางด้านจิตใจของสัตว์วิญญาณทั้งหมดมันสูงส่งและมนุษย์สามารถจับได้สัตว์มงคลมีอนาคตที่สดใสกล่าวคือสัตว์มงคลสามารถปกป้องสัตว์วิญญาณและทำให้สัตว์วิญญาณฝึกฝนได้เร็วขึ้นระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นมันเป็นสัตว์นำโชคแต่ละตัวมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันเช่นสัตว์วิญญาณสิงโตทองคำสามตาที่อยู่ตรงหน้าเจ้ามันมีคุณสมบัติหลายอย่างข้ารู้สึกได้เมื่อข้าโจมตีมันเมื่อครู่นี้มันมีทั้งคุณสมบัติแสงและคุณสมบัติไฟอยู่ในตัวแต่ทว่า แม้ว่าทั้งสองจะมีระดับใกล้เคียงกับคุณสมบัติขั้นสูงสุดแต่ก็ไม่ใช่คุณสมบัติหลักคุณสมบัติหลักของมันคือพลังจิต หากไม่ใช่พลังจิตการโจมตีครั้งก่อนของข้าคงฆ่ามันไปแล้วเพื่อให้เจ้ามีการฝึกฝนที่เป็นมงคลมันจะมีประโยชน์มหาศาลต่อการฝึกฝนในอนาคตของเจ้าแต่ทว่า คำว่าอนาคตและขอบเขตนั้นค่อนข้างคลุมเครือข้าไม่รู้ว่าประโยชน์มันคืออะไรและเจ้าจะต้องเข้าใจมันด้วยตัวเองเอาละรีบหน่อยอย่ามัวแต่ช้าไป ประโยคสุดท้ายนั้นพูดถึงสิงโตทองคำสามตาอย่างเป็นธรรมชาติสิ่งที่สิงโตทองคำสามตาต้องการจะพูดในตอนแรกนั้นไม่สามารถพูดได้เช่นกันเพราะเสี่ยวจูกดหัวใหญ่ๆของมันลงกับพื้น นี่เจ้าสิงโตทองคำสามตาตกใจขณะนั้นเสี่ยวจูมองดูมันอย่างแผ่วเบาและกล่าวว่าเจ้าคงเห็นราชาแดงแล้วใช่หรือไม่ข้าบอกได้เลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์วิญญาณอายุแสนปีมันก็จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าดังนั้นเจ้าจะต้องสังเวยเท่านั้นเชิญทางนี้เจ้าเจ้าเป็นมนุษย์ที่น่ารังเกียจมากสิงโตทองคำสามตาพูดเอาละเทนเหมิง บอกเขาเกี่ยวกับแผนการสร้างเทพในขณะนี้เสียงของเทนเหมิงก็มาถึงหูของมันบอกเล่าถึงแผนการการสร้างเทพเจ้า ในที่สุดภายใต้การบังคับและล่อลวงของเสี่ยวโจและเทนเหมิง สิงโตทองคำสามตาจึงทำได้เพียงประนีประนอมและสังเวยให้กับหัวหวีเห้าเท่านั้น ในโลกแห่งสัตว์วิญญาณไม่เคยมีสัตว์วิญญาณตนใดกล้าแตะต้องความลับนี้ซึ่งได้รับการปกป้องโดยสัตว์วิญญาณตนนี้และชื่อของสัตว์มงคลสิงโตทองคำสามตาเขาไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เสี่ยวโจพูดไม่มีสัตว์วิญญาณตนใดกล้าแตะต้องร่างของมัน สิงโตทองคำสามตานี้มีนิสัยดุร้ายใครก็ตามที่พยายามแตะต้องมันจะถูกโจมตีอย่างบ้าคลั่งเมื่อหน้าผากของหัวหวีเห้าสัมผัสกับดวงตาแนวตั้งของสิงโตทองคำสามตาเขาและร่างกายของสิงโตทองคำสามตาก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรงดวงตาของสิ่งมีชีวิตบนหน้าผากของหัวหวีเห้าพันถูกกระตุ้นด้วยพลังประหลาดที่ซ่อนอยู่ในดวงตาของสิงโตทองคำสามตาได้เปิดขึ้นอย่างเงียบๆแต่เนื่องจากหน้าผากของเขาอยู่บนดวงตาสีทองของสิงโตทองคำสามตาอยู่แล้ว เสี่ยวโจหวังตงและเสี่ยวเซียวจึงมองไม่เห็นสิ่งนี้ หลังจากสั่นไหวครู่หนึ่งหัวหวีเฮาก็รู้สึกทันทีว่าสมองว่างเปล่าแม้แต่ทะเลแห่งจิตวิญญาณ ก็ดูเหมือนจะหายไปและขณะนั้น ความฝันอันสูงส่งในทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาและทะเลแห่งจิตสำนึกที่สองเลือกที่จะรวมพลังของตนไว้ที่จุดเดียวแล้วซ่อนมันไว้ในมุมหนึ่ง รัศมีประหลาดบิดเบี้ยวล้อมรอบร่างของหัวหวีเฮาและสิงโตทองคำสามตา ร่างของทั้งคู่โปร่งใส แสงสว่างเรียบรีทุกครั้งที่แสงเปลี่ยนร่างของหัวหวีเฮาและสิงโตทองคำสามตาจะสั่นไหวเล็กน้อย ลมหายใจแห่งชีวิตอันมหาศาลที่เดิมบรรจุที่ดวงตานั้นหลั่งไหลออกมาอย่างบ้าคลั่งและฉีดเข้าสู่ร่างของสิงโตทองคำสามตา บาดแผลที่สิงโตทองคำสามตาได้รับหายเป็นปกติอย่างรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ ทั่วทั้งป่าใหญ่สิงโตดูเหมือนจะกระวนกระวาย ลมหายใจแห่งชีวิตอันรุนแรงพุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างมองไม่เห็นและฉีดเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่อง แสงที่บิดเบี้ยวนั้นยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆพลังประหลาดได้แผ่คลุมร่างของบุคคลและสัตว์วิญญาณผู้นี้พลังสะท้อนกลับสะท้อนเสี่ยวจูออกไป เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์นี้เสี่ยวโจก็อดรู้สึกประหม่าเล็กน้อยไม่ได้พึมพำกับตนเองว่าทำไมปฏิกิริยาถึงได้มากมายขนาดนี้ หวังตงขมวดคิ้วแสงสีทองในดวงตาของเขากระพริบเป็นระยะระยะไม่รู้ว่าทำไมแต่เมื่อมองดูแสงบิดเบี้ยวตรงหน้าเขากลับรู้สึกแปลกๆราวกับว่าบางสิ่งของเขาถูกแยกออกจากกันแต่ความรู้สึกนี้มันอ่อนแรงจนทำให้เขารู้สึกไม่ชัดเจน ความว่างเปล่าในจิตสำนึกของหัวหวีเฮาค่อยๆฟื้นคืน ผืนทะเลแห่งจิตสำนึกของเขากลับคืนมาอีกครั้ง เขาประหลาดใจที่พบว่าดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาและปริมาตรของทะเลแห่งจิตวิญญาณทั้งหมดก็เพิ่มขึ้นอย่างน้อยสองเท่ามีรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวแฝงอยู่ในนั้นดวงตาของสิ่งมีชีวิตของเขาเองก็เปลี่ยนไปเช่นกันแสงจากดวงตาของสิ่งมีชีวิตที่แต่เดิมเต็มไปด้วยชีวิตนั้นส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวสำหรับเขาเขายังคงรักษาร่องรอยของพลังวิญญาณไว้ซึ่งเป็นทะเลแห่งจิตสำนึกที่สองดาบแห่งชีวิตก็อยู่ที่นั่นเช่นกันเขาสามารถใช้มันได้เพื่อตัวเขาเองได้ทุกเมื่อแต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไปหัววีเฮารู้สึกอย่างชัดเจนว่าเขามีดวงตาที่สามจริงๆดวงตาของสิ่งมีชีวิตนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างสมบูรณ์และดวงตาทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตนั้นก็เปล่งประกายสีทองกล่าวอีกนัยหนึ่งดวงตาปัจจุบันของสิ่งมีชีวิตนั้นได้กลายเป็นดวงตาที่สามของเขาไปโดยสมบูรณ์ อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาโดยสมบูรณ์และเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า มีพลังเวทมนต์อยู่ในดวงตาที่สามของเขาเขาไม่สามารถบอกได้ว่าพลังนี้คืออะไร แต่เขารู้สึกได้ว่ามันเป็นพลังที่ดูเหมือนจะเหนือกว่าความสามารถทั้งหมดที่เขามีอยู่แล้ว ต่อหน้าพลังนั้น จู่ๆแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากจุดสัมผัสระหว่างหัวหวีเฮาและสิงโตทองคำสามตา ร่างของหัวหวีเฮากระเด้งขึ้น เมื่อได้ยินเสียงและพุ่งออกไปเสี่ยวโจคว้ามันไว้กลางอากาศและทรงตัวให้มั่นคง สิงโตทองคำสามตาสั่นสะท้านด้วยความมึนงง ก่อนจะถอยหลังไปสองสามก้าว ดวงตาที่สามของมันเปลี่ยนจากสีทองเดิมเป็นสีดำ ถึงแม้มันจะกลับมาเป็นสีทองในทันทีแต่เสี่ยวโจหวังตงและเสี่ยวเซียว ก็มองเห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน หัวหวีเฮาดูเหมือนจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างเช่นกัน เขาจ้องมองไปยังดวงตาสีทองสามดวง หนึ่งคนและหนึ่งสัตว์วิญญาณสายตาของเขาสัมผัสไปในอากาศ ทุกคนรู้สึกราวกับว่าจิตใจสั่นไหวเล็กน้อย โดยเฉพาะดวงตาที่สามที่รู้สึกเสียวเล็กน้อย ราวกับความรู้สึกแปลกประหลาด ความรู้สึกนั้นปรากฏขึ้น หัวหวีเฮารู้สึกเพียงว่าในขณะนี้จิตวิญญาณของเขาเหมือนได้เดินทางผ่านเวลาอันยาวนาน และจิตสำนึกของเขาก็ปรากฏขึ้นในป่าทึบ ทันใดนั้นทุกสิ่งรอบตัวก็กลายเป็นสีทอง แม้แต่ต้นไม้ที่โดนแสงก็กลายเป็นสีเดียวกัน ต้นไม้เหล่านี้เติบโตอย่างรวดเร็วในอัตราที่น่าตกใจ ในเวลานี้สิงโตทองคำสามตาได้กลายมาเป็นวงแหวนวิญญาณของหัวหวีเฮาโดยตรง และรวมเข้ากับร่างของหัวหวีเฮาหวีเฮาเจ้าสบายดีไหม หวังตงโน้มตัวไปข้างๆหัวหวีเฮาแล้วถามด้วยเสียงเบา เสี่ยวโจก็มองเขาด้วยความสนใจเช่นกัน แม้แต่ในตำราโบราณก็ไม่มีบันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับผลของการเพิ่มค่าคุณสมบัติจากสัตว์วิญญาณมงคล หัวหวีเฮาส่ายหัวและความทรงจำจำนวนมากทำให้เขาสับสนเล็กน้อยในตอนนี้ ข้าไม่เป็นอะไร แต่พลังจิตของข้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก และดูเหมือนว่าข้าจะมีความทรงจำบางส่วนโย อะไรนะ เจ้ามีความทรงจำอะไรบ้าง หวังตงถามด้วยความประหลาดใจ หัวหวีเฮายิ้มอย่างขมขื่น มันเป็นสัตว์วิญญาณที่มีอยู่มาหลายหมื่นปีแล้ว แม้ว่าชีวิตในป่าใหญ่ชิงโตจะน่าเบื่อมาก แต่ความทรงจำของมันยังคงยิ่งใหญ่ เขาจะแยกแยะมันทั้งหมดได้ในคราวเดียวได้อย่างไร เสี่ยวจูพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่า การเพิ่มพลังจิตเป็นเรื่องที่ดี ดูเหมือนว่าบันทึกดั้งเดิมจะถูกต้อง ตราบใดที่ไม่มีผลข้างเคียงก็ไม่มีปัญหา แม้ว่าหัวหวีเฮาจะมีอายุเพียงไม่ถึงสิบสามปี แต่ก็สามารถกล่าวได้ว่าต้องผ่านความยากลำบากมามากมายในช่วงแรกๆ ชีวิตของเขายิ่งยากลำบากมากขึ้นไปอีก หลังจากออกจากพยัคฆ์ขาวใต้เฮ้าชีวิตของเขากับงดงามสำแล้วสำเล่าสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆ ในโลกมนุษย์ก็ร้อนแต่น่าตื่นเต้นอย่างยิ่งแทนเหมิง เจ้าเป็นอะไรไหม หลังจากเข้าสู่สถานะนี้แล้วหัวหวีเฮ้าเป็นคนแรกที่ถามหนอนไหมน้ำแข็งเทนเหมิง ข้าไม่เป็นอะไร มันช่างเป็นพลังแห่งโชคชะตาที่ทรงพลังอะไรเช่นนี้ แต่ข้าก็ตัดขาดจากโชคชะตามานานแล้ว การทำลายโชคชะตาของข้าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย หลังจากช่วงเวลานี้ สติสัมปชัญญะที่แตกสลายของข้าก็กลับมามั่นคงอีกครั้ง ความทรงจำบางส่วนก็กลับคืนมาด้วย เช่นเดียวกับการหลับไหลอยู่ในทะเลแห่งจิตวิญญาณของเจ้า ฐานการฝึกฝนปัจจุบันของข้ายังคงอ่อนแอเกินไป เมื่อเจ้ามีรากฐานที่แข็งแกร่งพอ ข้าจะส่งต่อความสามารถของข้าให้กับเจ้า เมื่อหัวหวีเฮาได้ยินว่าหนอนไหมน้ำแข็งปลอดภัยดีเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก และถามด้วยความสงสัย พลังโชคชะตาคืออะไร ทำไมสัตว์วิญญาณสิงโตทองคำสามตา ถึงมอบพลังแห่งโชคชะตาให้กับข้า หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเทียนเหมิงจึงพูดขึ้นว่าตามความคิดของข้า สัตว์มงคลคือสิ่งมีชีวิตพิเศษที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญทางประวัติศาสตร์ในแง่หนึ่ง ระดับของมันค่อนข้างคล้ายกับข้า มันเป็นส่วนหนึ่งของเท้าที่ก้าวเข้าสู่ธรณีประตูของเทพเจ้า ความแตกต่างระหว่างมันกับข้าคือข้าได้บรรลุถึงระดับนั้นก่อนที่จะมีชีวิต แต่สัตว์วิญญาณตัวนี้จะต้องเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้น และก้าวไปสู่ระดับนั้นทีละก้าว กล่าวได้เพียงว่ามันมีระดับนั้นมีศักยภาพ และศักยภาพนี้จะนำพาเจ้าไปสู่พลังอำนาจในการควบคุมโชคชะตาส่วนหนึ่งของมันด้วย ดังนั้นมันจะยึดติดกับพลังวิญญาณแห่งสวรรค์และโลกและร่างกายของมันเปรียบเสมือนสมบัติที่สามารถดูดซับพลังสวรรค์และโลกอันมากมายได้ พลังสวรรค์และโลกโดยรอบจะเปลี่ยนแปลงและแม้แต่โชคชะตาก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยยกตัวอย่างเช่น ก่อนที่เจ้าจะเข้าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์โชคชะตาของเจ้านั้นช่างผันผวนและน่าเศร้ายิ่งนัก และเมื่อเจ้าเข้าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เจ้าก็เริ่มค่อยๆย้ายถิ่นฐานและมีโชคลาภที่แข็งแกร่งขึ้น เมื่อสัตว์วิญญาณตัวนี้น่าจะมีโชคลาภเป็นเลิศมาโดยตลอดและกระบวนการเติบโตก็ราบรื่น เมื่อรวมกับคุณสมบัติอันทรงพลังของมันเองแล้วในที่สุด มันก็จะก้าวไปสู่ระดับกึ่งเทพได้เว้นแต่ว่ามันจะไม่ตายไปเสียก่อน ในฐานะผู้เป็นที่รักของโชคชะตา สัตว์วิญญาณชนิดนี้แทบจะไม่เคยเจอภัยคุกคามเลย และภัยคุกคามเหล่านี้มีเหตุผลเพียงสองประการ ประการแรกคือมันต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่โชคชะตาสามารถเอาชนะมันได้ประการที่สองคือมันถูกกำหนดไว้แล้วว่ามันมีความสามารถพิเศษในการควบคุมโชคชะตาของตัวเอง โชคชะตาของมันย่อมมีอุปสรรคแน่นอน เช่นเดียวกับวิญญาจารย์อย่างเช่นเจ้าต้องเจออุปสรรคในกระบวนการฝึกฝน และมันบางทีอุปสรรคของมันก็คือการโจมตีที่มาถึงคอขวดแล้ว ข้ามั่นใจว่าโชคชะตาของมันคงไม่เพียงพอที่จะหยุดยั้งมันได้ หวานผิงเฮารู้สึกสับสนเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าโชคชะตาถูกกำหนดไว้อย่างไร อะไรคือคอขวดแห่งโชคชะตา
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ